สวัสดีครับ ผมเซลเอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับรถแทรกเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับขนาด หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ พอดีวันนี้มีรถเข้ามาที่สต็อกนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาถ่ายรีวิวให้กับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานในงานไร่อ้อยนะครับ หรืองานที่บุกเบิกใหญ่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับรายละเอียดต่างๆของในรุ่นนี้นะครับ ว่ามีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับ บริเวณของตัวรถในรุ่นนี้นะครับ ว่ามีขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าใหญ่ใหญ่เลยนะครับใหญ่กว่าแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม เก้าแปด เราอีกนะครับ มีขนาดล้อล้อจะใหญ่มากนะครับ ล้อใหญ่มาก แบบสูงจนท่วมคนเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำสเปคพื้นฐานเบื้องต้นให้ฟังกันนะครับ ว่าในรุ่นนี้ก็มีจุดเด่นนะครับ หลายๆจุดนะครับ จุดเด่นหลายๆจุดนะครับ ตัวนี้จะมาด้วยนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ มีเทอร์โบนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สี่ สูบแบบ center direct นะครับ ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ซีซี นะครับ มีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบนะครับ มีเทอร์โบแล้วก็มีชุดอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็น Auto hydraulic shuttle นะครับ ก็ สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลังนะครับ ส่วนนะครับในกรณีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับว่า สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลังนี่คือใช้งานยังไงบ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานยังไงนะครับ แต่ก็ให้มาดูเบื้องต้นพื้นฐานก่อนนะครับอ่านะครับในเครื่องยนต์นะครับในรุ่นนี้ก็ตามที่แจ้งนะครับหนึ่งร้อยแปด แรงม้ามีเทอร์โบนะครับ ซึ่งเทอร์โบก็อัดอากาศนะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อันนี้คือเป็นกรองแบบเปียกอ่ากรองอากาศเป็นกรองแบบเปียกนะครับ เป็นกรองแบบเปียกไหลเข้ามานะครับมาหาเทอร์โบนะครับ เทอร์โบก็จะอัดอากาศเข้าที่ท่ออินเตอร์นี่นะครับ อันนี้คือท่ออินเตอร์ ส่วนอินเตอร์เราจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ หน้าแผงหม้อน้ำนะครับแผงแผงด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับ แผงตรงกลางนะครับ ส่วนแผงด้านหน้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับในรุ่นนี้จะมี oil ไฮดรอลิกนะครับ oil ไฮดรอลิกนะครับ มาระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อันนี้คือ oil ไฮดรอลิกนะครับอินเตอร์คูลเลอร์จะต่อกันไป ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแผงหม้อน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวหลังจากที่อากาศเข้ามาตรงท่ออินเตอร์นะครับ นี่นี่คือท่อนี่คืออินเตอร์คูลเลอร์นะครับนี่คืออินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็จะอัดอากาศเข้ากับท่อร่วมไอดีนะครับ อันนี้คือระบบของรุ่นนี้นะครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์มีชุดแผง oil ไฮดรอลิกนะครับ เป็นสี่สูบแบบ Center Direct นะครับ ในรุ่นนี้นะครับที่ผมมาดูข้อมูลนะครับหนึ่งนะครับ ระบบเบรกเขาก็จะมีปั๊มเบรกด้วยนะครับ รุ่นนี้ มีระบบปั๊มเบรกแล้วใช้น้ำมันเบรกด้วยมีน้ำมันเบรกอยู่ด้านบนนะครับ ใช้น้ำมันเบรกน้ำมันเบรกอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งรถหลายๆรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นใช้เป็นจานเบรกแช่ในน้ำมันเป็นเป็นน่าจะเป็นน้ำมันชุดน้ำมันเกียร์น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ระบบแยกมานะครับ มีปั๊มเบรก นะครับ เครื่องยนต์ก็ ขนาดแรงม้าที่เยอะนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ อ่า นี่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้นะครับ อ่า ออยไฮดรอลิกทำหน้าที่ยังไงออยไฮดรอลิกก็จะมาระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีชุดสายจากตัว G rotor นะครับ G rotor ของกระบอกบังคับเลี้ยวนี่นะครับ ต่อสายขึ้นมานะครับ มาหา ตัว ออยไฮดรอลิกนะครับ เพื่อระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อ่าอันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้มาดูขนาด ของล้อหรือยางกันนะครับ ก็ในรุ่นนี้นะครับ จะให้ยางล้อหน้ามาที่ อ่าเบอร์ สิบสามจุดหกคูณยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสามจุดหกคูณยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นผ้าใบแปดชั้นนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนล้อหลังนะครับ จะให้มาเป็นนะครับ สิบแปดจุดสี่ คูณสามสิบสี่ นิ้ว นะครับ เป็นยางโอตานินะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เลยมามีโอกาสมาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ มีเวทถ่วงล้อด้านหลังมาให้แล้วหนึ่งคู่นะครับ ด้านนอก แล้วก็จะมีเวท ด้านในประกบอีกนะครับ ด้านใน อ่า นี่นะครับ น้ำหนักตัวรถเปล่านะครับ ยังไม่รวมเวทนะครับ อยู่ที่สามตันเจ็ดกว่าๆนะครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ รวมเวทไปแล้วก็น่าจะ มีเกือบสี่ตันนะครับ ยังไม่รวมใบมีดยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ใช้งานที่ต้องการแรงลากจูงที่มีจำนวนมากนะครับ มากับชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส เอฟ ดี สองสี่ศูนย์ นะครับ เอ็น ที นะครับ ก็จะมีขนาดที่สองเมตรสี่สิบเซนนะครับ ความกว้างที่ สองเมตรสี่สิบเซนนะครับ แล้วก็จะมีตัว กาดด้านบนนะครับ กรณีใช้งานเอาไป กำจัดพวกเศษร่องอ้อย เศษใบอ้อย เศษอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีใช้งานตัวนี้คือมีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงมีอย่างนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็คือให้เราถอดใบมีดดันดินตัวนี้ออกนะครับ สลับทาง <laughs> สลับทาง ตอนนี้คือฟันตัวนี้อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ ให้เราสลับทางหมุนลงไปอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วเขาจะเอาตัวนี้เป็นประโยชน์ก็คือกรณีเราจะไป กวาดพวกเศษใบอ้อยเศษอะไรต่างๆนะครับ มันจะช่วยกวาด พวกเศษพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเบสด้านหน้าก็มีมาให้นะครับ ถือว่าน้ำหนักเยอะพอประมาณนะครับ ท่อไอเสียแบบตั้งนะครับ กองเป็นกองแบบเปียกนะครับ เป็นกองแบบเปียก อ่า ทีนี้นะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับ จะจุได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกระจาย เป็นการกระจายน้ำหนักไปนะครับ ก็จะมีเป็นตัวกาดเหล็กป้องกันนะครับ กรณีด้านใต้ท้องนะครับ กรณีมีไม้มีอะไรมา ก็จะป้องกันของถังน้ำมันเราได้ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตร โอ้ ถือว่า เยอะนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ บริเวณด้านหลังนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเพลาตรงนะครับ แบบเฟืองจักรวาลนะครับ น้ำหนักยกที่ปลายหางนะครับ อยู่ที่สามตันเก้านะครับ เป็นรูปแบบสลักแคททูนะครับ คือรูตาไก่เบอร์สองนะครับ อ่าแขนสามจุดนะครับ เป็นแคททูนะครับ มีจุดลากอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจุดลากพ่วงนะครับ มีก้านต่อ พี ที โอ นะครับ ซึ่ง พี ที โอ ในรุ่นนี้นะครับ จะมีความเร็วรอบที่ ห้าร้อย สี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ ที่รอบเครื่อง ที่รอบเครื่อง สองพันสองร้อย รอบนะครับ แล้วชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ ซึ่งจะมีชุดดาบใบมีดมาให้นะครับ แทรกเตอร์รุ่น เอ็ม เราเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีชุดดาบให้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณ ด้านหลังของแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ ก็มีความบึกบึนนะครับ ความใหญ่นะครับ อ่าไฟสปอตไลท์นะครับ ด้านหลังหนึ่งดวงนะครับ ด้านหน้าไม่มีนะครับผม เบาะนั่งนะครับ เป็นเบาะสปริงนะครับ สามารถตั้งระดับน้ำหนักนะครับ ของผู้ขับขี่ได้นะครับ ว่าต้องการให้แข็งหรืออ่อนนะครับ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบริเวณด้านบนนะครับ ว่าจุดควบคุมมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อน มาบริเวณห้องโดยสารนะครับ ทางขึ้นเราก็จะมีบันไดให้ขึ้นนะครับ แล้วก็มีจุดที่เราต้องจับเพื่อดึงขึ้นรถนะครับ จะมีเหล็กตัวนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะ ขึ้นรถนะครับ ก็ให้มาดูจุดควบคุมนะครับ ที่เราเจอก่อนละกันเลยเนาะก็ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์เลยนะครับ อ่าเบรกมือเหมือนรถยนต์นะครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองล้อหรือสี่ล้อนะครับอ่าตัวนี้จะมี เป็นภาษาไทยติดให้ดูอยู่นะครับว่าอ่าดึงขึ้นเท่ากับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ กดลงเท่ากับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็เบาะเราก็สามารถตั้งได้นะครับ ตามสรีระผู้ขับขี่นะครับ ต้องการขาสั้นขายาวนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับ อ่าอ่าเริ่มจากเกียร์รองก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์รองนะครับ อ่าหรือเราเรียกกันว่าเกียร์ low เกียร์ high นะครับ low high นะครับ low high นะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ แล้วก็ เกียร์หลักนะครับ ซึ่งตามที่ได้แจ้งไปนะครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยแปด เอส ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์ สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลัง นะครับ เปลี่ยนทิศทางเป็น Auto hydraulic shuttle นะครับ แต่นะครับรุ่นพิเศษนี้ จะเป็น ตัว สวิงชิฟ นะครับ สวิงชิฟ คืออะไรนะครับ สวิงชิฟ คือกรณีเราเข้าใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เกียร์หลัก เกียร์หลักจะมีเกียร์หลักจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เกียร์นะครับ ก็คือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ อาจจะไม่เห็นนะครับหนึ่งสองสามสี่ นะครับ เกียร์รองนะครับ จะมี low high นะครับ อ้าวก็แสดงว่ามี low มี high ก็เหมือนเต่ากระต่ายถูกต้องใช่ไหมครับ ทีนี้ในรุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัวพิเศษมาอีกนะครับ เพื่อให้ ใช้งานกับอุปกรณ์ที่หลากหลายขึ้นนะครับ เขาจะมี สวิงชิฟ เป็นเต่ากับกระต่ายเพิ่มขึ้นมานะครับ หมายถึงยกตัวอย่างนะครับ ผมเข้าเกียร์ low นะครับ low ซึ่งคำว่า low ทีนี้ ผมยังสามารถเลือกได้ว่าเป็น low เต่าหรือ low กระต่าย นะครับ low เต่าหรือ low กระต่าย ได้นะครับ หรือ ผมเข้าเกียร์ high แล้วก็ยังสามารถตั้งเป็น high เต่าหรือ high กระต่ายได้นะครับ ด้วยการทำงานที่นะครับหนึ่งสตาร์ทเราขึ้นมานะครับ เป็นปลดเป็นเกียร์ว่างนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง เวลาเราจะเปลี่ยนจากสมมติตอนนี้ผมเข้าเกียร์ low นะครับ แล้วก็มันเป็น low เต่า นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น low กระต่ายทำไงทีนี้ให้เราตบมาฝั่งซ้ายครั้งหนึ่ง นะครับ เขาจะมีสัญญาณเตือนนะครับ สัญญาณเป็นตีดดังครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น low กระต่าย แล้วเราทีนี้เราก็ค่อยเข้าเกียร์เอานะครับนี่หนึ่งสองสามสี่นี่คือขึ้นอยู่กับเกียร์ ยิ่งเร็วก็ยิ่งเข้าตัวเลขเยอะก็ยิ่งเร็วนะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าใช้งานนะครับ เขาจะมี นะครับ สัญลักษณ์แสดงอยู่บริเวณหน้าจอนะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างตอนที่ขับขี่ละกันนะครับ ในตอนที่ขับขี่นะครับ แต่ถ้าดูเบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตดูเบื้องต้นเปิดสวิตช์นะครับ อ่ะนี่ครับเขาจะขึ้นเป็น เป็นเป็นเต่าใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น เกียร์ กระต่ายก็สวิงชิปมาฝั่งซ้ายครั้งหนึ่ง อ่ะ คือตอนนี้รถยังไม่สตาร์ทนะครับ มันเลยไม่ทำงานนะครับอ่าถ้าสตาร์ทปุ๊บ ถ้าเราตบมือฝั่งซ้าย มันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์กระต่ายทันที นะครับ ทำให้สามารถเข้าใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี อ๋อ มีมี สติกเกอร์ label ให้ดูนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สติกเกอร์ label นี้นะครับ ก็ตามที่ผมแจ้งคือ ตอนนี้เราจะมีเกียร์ low เกียร์ high ซึ่ง low ก็มีเต่ามาอีก แล้วก็ low มีกระต่ายมาอีก แล้วก็เกียร์ high มีเต่า มีเกียร์ high มีกระต่าย ก็หมายความว่า สี่เกียร์รอง สี่เกียร์หลัก สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหก ก็คือ สิบหก เกียร์เดินหน้า สิบหก เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือความเร็วของรอบ พี ที โอ เขาแสดงให้เราดูด้วยนะครับ อ่า เพื่อ ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จุดควบคุมนะครับ ต่อไปนะครับ การควบคุม พี ที โอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ ของ พี ที โอ ซึ่งของรุ่นนี้จะเป็นรอบ พี ที โอ รอบเดียวนะครับ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับ ที่ สองพันสองร้อย รอบนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ยกหางนะครับ ด้านหลังเรานะครับ ยกหางเป็นก้านยาวนะครับ ตัวก้านสั้นจะเป็นชุด Draft Control นะครับ Draft Control คือตัวจับแรงต้านของอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ กรณีเราไปทำงานนะครับ เจอตอเจออะไรต่างๆนะครับ ตัว Draft Control จะมีหน้าที่จับแรงต้าน แล้วก็เมื่อมีแรงต้านนะครับเขาจะยกหางขึ้นอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นชุดใบมีดดันดินหน้านะครับ จะเป็น control ใบมีดดันดินหน้าบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ เป็นคันเร่งมือนะครับ อันนี้คันเร่งมือนะครับ คันเร่งมือกรณีใช้งานแบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ กรณีเดินทางไกลๆไม่ต้องการเหยียบคันเร่งนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อ่า พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ กรณีเราปรับอย่างนี้ก็ทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ อ่าตอนใช้งานเราก็ปรับลงมาให้พอดีกับผู้ใช้งานนะครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ออกจากรถไปนะครับ ส่วนอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น คลัตช์นะครับ ฝั่งนี้เป็นเบรกนะครับ เบรกก็ตามที่ผมแจ้งนะครับ ตัวนี้จะมีปั๊มไม่เบรกด้วยนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งเท้าเรานะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวให้มาดูนะครับ ในส่วนของ หน้าจอนะครับอ่าหน้าจอนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะเหมือนกับลักษณะของรุ่น M นะครับ คือ อ่าฝั่งนี้จะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วรถจะอยู่เป็นดิจิตอลนะครับ ความเร็วรถเป็นดิจิตอลส่วนบริเวณด้านล่างจะเป็นชั่วโมงการทำงานของตัวรถเรานะครับ ส่วนฝั่งด้านขวาตัวนี้จะเป็นรูปถังน้ำมันนะครับ ก็คือความจุน้ำมัน ในรุ่นนี้จุได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นความร้อนของเครื่องยนต์เรานะครับ อ่า แล้วก็สัญญาณแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ไม่ว่ากรณีก่อนที่เราจะสตาร์ทรถก็จะมีรูปแบตเตอรี่ รูปแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ ที่จะแสดงสตาร์ทขึ้นไปเสร็จ สองอย่างนี้ก็ดับลงนะครับ แล้วก็จุดแจ้งเตือนอื่นๆนะครับ กรณีเราเข้าใช้งานขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือสองล้อ เพื่อให้เราได้สังเกตนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์สวิงชิฟนะครับ ที่เป็นเกียร์เต่าและเกียร์กระต่ายนะครับ เมื่อน้ำมันใกล้จะหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะครับ อยู่บริเวณหน้าจอด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เบรกมือนะครับ ถ้าเราดึงเบรกมือขึ้นนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เบรกมือขึ้นมา นี่นะครับ ก็คือเป็นจุดสังเกตต่างๆ ในบริเวณรูปของหน้าจอนะครับ ส่วนระบบไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามปกติเลยนะครับ สัญญาณแต่ อ่า แล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนะครับ อยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เตือนให้ดู อ่า เปิดไฟเลี้ยวครับ อ่า เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เอฟ เอ็น นะครับ จะเป็นไฟมุมนะครับ ไฟมุมบริเวณด้านหน้านะครับ เขาจะมีไฟมุมนะครับ รุ่นนี้ เป็นไฟมุม อ่า ตัวนี้สามเหลี่ยมนี้คือไฟขอทางนะครับ อ่า ไฟผ่าหมากหรือไฟขอทางนะครับ แล้วก็ในจุดเลือกนะครับ บริเวณด้านหน้านี้คือเลือกหมายความว่าถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือมันเป็นรอบความเร็วรถและชั่วโมงรถ ถ้าเรากดไปครั้งหนึ่ง อ่า ด้านล่างมันจะเป็นรอบ พี ที โอ นะครับ ถ้าเราเข้า พี ที โอ มันจะขึ้นรอบนะครับ เพื่อให้เราจุดจุดสังเกตของรอบ พี ที โอ เรานะครับ อ่า ปิดมันก็จะตัดมาเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน่วยของความเร็วนะครับ ซึ่งบ้านเราจะใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะใช้เป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งบ้านเราไม่ได้ใช้ ให้เราใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า ถ้าเราจะกดนะครับ ยกตัวอย่าง ตอนนี้เป็นกิโลเมตร ผมกดไปครั้งหนึ่งก็จะเป็นอ่าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ อ่า มาตรฐานเราคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือรูปแบบหน้าจอของแทรกเตอร์นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ แล้วก็เกียร์เปลี่ยนทิศทางตามที่แจ้งนะครับ ในรุ่นนี้เป็น Auto hydraulic shuttle นะครับ ก็คือไม่ต้องหยุดรถและไม่ต้องเหยียบคลัตช์กรณีเปลี่ยนเกียร์ทิศทางนะครับ เปลี่ยนเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ แต่กรณีเปลี่ยนเกียร์ต่างๆ เช่นนะครับ เกียร์หลักหรือเกียร์รองพวกนี้นะครับ เราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดสเปคนะครับของรถแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของอ่าแพ็กเกจนะครับ ว่าในรุ่นนี้ใช้น้ำมันเครื่องกี่ลิตร ใช้น้ำมันไฮดรอลิกกี่ลิตรอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ครับผมในแทรกเตอร์รุ่น เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นี้นะครับเราจะรับประกันสินค้าอยู่ที่ สอง ปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเราจะนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีสติกเกอร์ติดบริเวณด้านข้างซุ้มล้อนี้นะครับ อ่าเราก็จะมีค่าลมยางแจ้งเตือนนะครับเบอร์สายด่วนหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับของทางคูโบต้านะครับรองรับน้ำมันดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับสูงสุดนะครับ นี่นะครับรองรับสูงสุดนะครับ ลูกค้าที่ นะครับซื้อรถแทรกเตอร์ในปีนี้นะครับก็จะมีแพ็กเกจบำรุงบำรุงรักษาหนึ่งปีนะครับ เค เอ็ม Maintenance นะครับ อ่า เค เอ็ม Maintenance นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต เอาฝากระโปรงลงนิดนึงครับ อ่าเอาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตารางนะครับ ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาหนึ่งปีนะครับในรุ่นนี้นะครับ อ่ามีกอง น้ำมันเครื่องหนึ่งชิ้น กองโซล่าหนึ่งชิ้นกองไฮดรอลิกจะมีสองชิ้นนะครับในรุ่นนี้น้ำมันเครื่องนะครับจะใช้อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ลิตรนะครับน้ำมัน ยู ดี ที ตาช้างใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสาม ลิตรนะครับซึ่งแพ็กเกจบำรุงรักษาหนึ่งปีนี้นะครับเราจะใช้งานครอบคลุมหนึ่งปีหรือเก้าร้อยชั่วโมงแรกนะครับ ซึ่งมีรายการเปลี่ยนตามชั่วโมงตามนี้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ลงอธิบายเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายสารหล่อลื่นพวกนี้นะครับก็ตีเป็นมูลค่าก็ถือว่ามี เยอะอยู่ครับ อ่าแล้วก็ ลืมแจ้งจุดควบคุมด้านล่างเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูนะครับก็จะมีชุดชุด diff lock นะครับแล้วก็มีชุดวาล์วควบคุมความเรความแรงของตัวหางนะครับอยากให้ลงช้าลงเร็วก็คือตั้งอยู่ที่นี่นะครับ อ่านี่นะครับ สำหรับท่านไหนที่สงสัยรายละเอียดจุดไหนนะครับพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ ในรุ่นนี้นะครับราคาตัวรถกับใบมีดดันดินหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับตัวรถกับใบมีดดันดินหน้านะครับแต่ถ้าลูกค้าจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นผานนะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์เข้ารวมกันได้นะครับผานก็ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับก็จะตกอยู่ประมาณทั้งหมดเลยประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ สงสัยรายละเอียดจุดนั้นก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ติดต่อนะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ นะครับคูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือนะครับแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเนื่องจากนะครับในรถแทรกเตอร์ของ คูโบต้าหรือสินค้าอื่นของทางคูโบต้านะครับ จะมีรายละเอียดการดาวน์การผ่อนที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ผมแนะนำว่าให้แอดไลน์มาคุยดีกว่านะครับเนื่องจากบางท่านเป็นลูกค้าเก่าบางท่านเป็นลูกค้าใหม่ บางท่านมีส่วนลดดอกเบี้ยบางท่านมี อะไรสิทธิพิเศษต่างๆแต่ละท่านแตกต่างกันไปนะครับก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับก็ ค้นค้นหาเป็นเบอร์โทรก็ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ โมจังซ่านะครับก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิป เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอส นะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้าของทางคูโบต้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรีวิวรุ่นไหนยังไงนะครับ หรือท่านไหนอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับ ก็แจ้งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาก็จะเข้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ